อ่ะมาสวัสดีค่ะ
เอาด้วย
สวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่
วัดถ้ำเขาปราง
วัดถ้ำเขาปราง
มีแม่เอ็นถ้าพวกขึ้นไปเนี่ยผู้ยาน
อันนี้เด้ปะ ไป
ย่าน
เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ
ไปดีครับ
เฮ้ยนับเลย2 2 2 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
มีกี่ขั้นเขาเขียนบอกไหม
17 18 20 21 22 23 22อยู่นี่อะไร 23ก็ผี
จะขึ้นไปถึงข้างบนนู่นเลยเหรอ ฮะ
26 27 28
ไม่รู้ไม่นับอ่ะกูขึ้นอย่างเดียวตอนนี้
ไม่เหนื่อยแน่นะคะ
ไม่เหนื่อย
มีทั้งหมดกี่ขั้น ตรงป้ายเขาได้เขียนบอกไหมไม่ได้เขียนบอกใช่ไหม โตโต้เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับ
อ่ะไปค่ะสู้ๆค่ะ
เหนื่อยก็สู้
เหนื่อยแต่ก็สู้
เพราะอยากไปเห็น
เยี่ยมลอง
อันนี้มันเป็น6ขั้น
เห็นไหม เหยียบขึ้นไป เหยียบมองลงไปข้างล่างต้องขึ้นอย่างเดียวเว้ย
มันเป็นยังไงลูก
ไม่ค่ะ
<laughs> ลงตอนนี้ก็ทันนะ
โมฮัน
เอาไม่ทันเหรอเอาไม่ทันไปเดินหน้าต่อไป
ปวดจริง
มันเป็นยังไงคะน้องไม้
ปวด มันปวดขา
ถือได้ป่ะนี่
ได้ครับ
เริ่มเย็นแล้ว
ไตเติ้ลเป็นไง โอ้โห
ป้าแวนรออยู่ข้างล่าง โอ้ย โอ้ยมองลงไปโคตรเสียว
โอ้ทางนี้
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนนะคะทุกคน
มาดูวิวนี้ดิ เฮ้ยเห็นตรงรถเลยล่ะ
แหวะแอน
ครับ เป็นไรนะลูก
พ่อนก
เออ
โอ้มันตกคนน้อยอ่ะดู
เป็นยังไงบ้างคะทุกคน
แม่แอม
มามึงลองกิ้งก่อน
โอ้ใจจะสั่นเลย
เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้
โหสุดๆอะ มันมีอาการเป็นยังไงบ้าง
หนูขึ้นมาคนแรก เขาขึ้นมาคนสองฟิล์ม
ไป
คนสามโต้
เฮ้ยมันจะอ้วกปะเนี่ย
แล้วก็ดีแล้วค่ะ
ปวดเยี่ยวเลยคิดถูกแล้วที่เอาน้ำขึ้นมาด้วย
เยี่ยวอ่ะ
มันไม่มีห้องน้ำนะ
ห้องน้ำอยู่นู่นนะทอยเลท
มีไหมล่ะอ่ะนั่นไงไปเดินไปเลยลูก
มันล็อกไว้อยู่อ่ะ
ข้างนอกมันล็อกเหรอ ไหนป้าเดินไปดูดิ
เนี่ย เห็นไหม
เฮ้ยจะลงไป เยี่ยว กินน้ำไปทีเดียวปุดเยี่ยวเลย
เหรอ ล็อกสองห้องเลยเหรอลูก ต้องมีสักห้องแล้วนะที่เปิดจะล็อกได้ไง
ห้างคืนห้างไหน
ฮะ
คืนห้างไหน
เอารถเด้รถมันก็ขึ้นมาทางนี้ เปิดไหม เออเดี๋ยวป้ารอตรงนี้นะ
ทางลง
เป็นยังไงบ้างคะ เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยกับรู้
เหนื่อยก็สู้ให้ยังไงสู้
โอ้ยจะไม่
เย้
เมื่อ
แค่นี้จิ๊บจิ๊บนะเขาวงพระจันทร์ตั้ง3,000 3,000เกือบ4,000เลยนะ
แล้วนี่กี่เท่าไหร่
โอ้โหแค่กี่ร้อยขั้นเองเนี่ย ตอนนั้นเรามาตอนตีมาตอนเด็กๆกี่ขั้นนะที่เรานับ400กว่าขั้นได้มั้งเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันเลยแม่ตอนเด็กไม่ได้มา
แม่แอนตาม
ไม่เคย
มาดิมากับพี่ฟ้าไงแม่พามาอยู่
มาตอนไหน
แม่แอนตามมา
มากับพี่ฟ้าตอนเป็นเด็กน้อยน่ะนะ
แล้วก็กลับใช่ไหม
ไม่รู้ลืม
แม่แอนตามมา
ตามไปไหนลูก
ก็อยากรู้เหมือนกันคืออย่าง
อ่ะไป
โอ้ย ลำบากกันอีกแล้ว
แล้วก็
ครับ
นี่ ทางเนี่ยรถขึ้นมาได้ทางเนี้ย
ใครเป็นคนเสนอให้เลี้ยว
เนี่ยทางรถขึ้นนะ
ไม่ได้
ใช่โฟโต้
ใครเป็นคนบอกให้พ่อเลี้ยวมาวัด โฟเหรอคะ
บักฟอ
รถแข่งกันขึ้นแล้วกันด้วย
อย่าวิ่งเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวตกเดสมอร์นิ่ง
น้ำมันสิกิ่ง
เรา
เนี่ย
จะเดินลงทางรถ
ทางขึ้น
โอ้โห
ไหม
ทางขึ้นนี่ยาวไปอีก
ทางรถอะ ทางรถอะ
อย่างน้อยก็เราก็สามารถนั่งเฉยๆได้เวลาขึ้นทางขึ้นนะ
ไม่มึงเห็นแค่ทางอย่างนี้ไหม มันไม่ได้ขึ้นไปอย่างนี้นะเว้ย มันจะวงลงไปข้างล่าง
พอลงเรา
อันนี้มันเป็นทางต่อเชื่อมขึ้นไปบนเขานู้น
แม่แอนหนูคือคนแรกเลย
รอหนูมาถึงคนแรกเลยเหรอ
ใช่
หนูวิ่งเลยไง
พิชิตเขาวงพระจันทร์
เดิน เดิน เนี่ย
นี่ใครอยู่ไหม
เนี่ย มาวันรอบที่สามแล้วเนี่ยรอบที่สาม
ลิงเต็มเลยคอยดู
แล้วใครอยู่ข้างล่างไง
สู้บรรยากาศข้างบนเป็นไงบ้างคะโฟโต้
เฮ้ย ลมเย็นมาก อันนี้เป็นไงสบายไหม
ป้ายเขาเขียนว่ายังไงลูก
ไหนวะ
นี่ป้ายนี้เขียนว่ายังไง
ห้ามเข้า
เพราะฉะนั้นเข้าได้ไหมคะ
ไม่ได้ ตรงเนี้ย
ค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เขาเขียนว่าห้ามเข้าก็แสดงว่าเข้าไม่ได้
ทำไม
ก็เขาเขียนป้ายไว้ไงเข้าได้แค่ตรงนี้แต่ข้างในเข้าไม่ได้
เอา ตรงนี้เข้าได้ไหม
ไหนปะ
เฮ้ยตรงนี้แบบ ไอ้ในนี้ห้ามเข้า เฮ้ยสีพระสีพระ โอ้ย กลับไปลงทางรถ
ทางนี้ก็ลงได้ไหมหนูเดินไปดูหรือยัง ไหนเดินไปดูดิมันลงได้ไหม
มีป้าย
เขาห้ามเข้าไปข้างในลูกเดินวนได้ ไม่วิ่งนะเดี๋ยวมันล้มนะลูก
ไม่ดูทางลง
เดี๋ยวมันล้มเดี๋ยวมันล้มเดินเดิน
ไม่เห็นทางรถที่เราขึ้นมาไหม
เราลงทางนี้เหรอ
หรือว่าเราจะวิ่งแบบดักป่าลงไปเลย
วิ่งได้นะ เมื่อกี้มันจะตกลงไปเลย
เยอะทางนั้นเลย
ระวังตกเขาอย่าวิ่งนะลูก
เยอะจุดท้องเหรอขึ้นมา แล้วมันกินข้าวอีกมึง
ดีนะที่เอาน้ำโปรตีนมา
เนี่ยแอนไม่ตากพระนะ
ยืนตรงนี้มาไหนไหนยืนตรงนี้แล้วหันหน้ามาไม้อย่าวิ่ง เบรกไม่ทันกิ้งตกเลยนะ
ตกตายคอหัก
โฟโต้ยืนตรงนี้ค่ะลูกยืนตรงนี้ พอแล้วหันหน้ามาพี่ฟิล์มไปยืนกับน้องเร็ว ไตเติ้ลไปยืนกับน้องไป
โอ้เจ็บท้อง
ไม้มาไม้
มามันมอ
โอ้
ไอ้ไม้ต้นสูงอยู่ข้างหลังเลย
น้ำมอมาอยู่ตรงกลางกับโฟโต้โอเคเอามา
น้ำโมนั่งลงนั่งลงเลย
ยืนก็ได้ลูกยืนก็ได้ยืนก็ได้
ยืนคู่กันดิ ออกมา
หนึ่ง สองเดี๋ยวไตเติ้ลต้องมายืนตรงกลางน้องไตเติ้ลอยู่ตรงกลาง นั่นแหละเป็นไรปวดท้องจุกเหรอ
เจ็บอ่ะ
หนึ่งสอง สาม เจ็บอะไร
เจ็บอะไรไม่รู้มันเจ็บตลอดเลยอ่ะเวลาหลังจากขึ้นมาเนี่ย
เหมือนกูเลย
เล่นน้ำเยอะไงอ่ะมาทำท่าสดชื่นหน่อยสดชื่น โอ้โฟโต้สดชื่นกว่าเพื่อนเขาเลยอ่ะสดชื่นใหม่ดิสดชื่น โอเคปะลง
โอ้โหลงอีกแล้ว
เหมือนมีใครเคาะระฆังเลยอะ
ลูกอยากลงอ่ะ
เป็นอะไรยังบ่อยากลงนี่เป็นอะไร
ตัวไม่หลง
ตอนขึ้นเป็นยังไง
ท้องหมดแล้วอ่ะ อย่ามอง
อย่ามองว่ามันจะเสียวไอ้เหี้ยตอนลง
ใครเคาะวะ
เมื่อไหร่จะจ่อยอะยืนข้างล่างเลยนะ เดินนั่งพักกันนะแล้วมึงจับเรานะเว้ยมึงตกเลยนะเว้ย
อุ้ยเฮ้ยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ตอนลงไม่เหนื่อยเหมือนตอนขึ้นหรอก
เดินตาลงลงไว้เดียวมึงเต็มลงได้เลย
เราต้องไปใส่กระดิ่งต่ออีกที่
มันหยุดไม่ได้
ตอนที่พาฟิล์มมา มันยังไม่มีหลังคานะฟิล์มตอนที่แม่พามา
ใช่ไหมอ่ะ
น่าเห็นไหมล่ะ ถ้าจำได้ มีรูปอยู่นะ
ไม่ปวดเลย แน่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 ตอนขึ้นนะปวด
เออไปเดินลงช้าจัง
เดี๋ยวนี่คนมันยัง
ไอโมเขายังไม่ไปกัน
เจ็บอยู่
เออ
เพิ่งมา
เหี้ย ไม้พักก่อนเจ็บท้องว่ะ
ตรงนี้แหละทุกคนเจ็บไม่เล็กเลยเจ็บกับ
ขึ้นมาอย่า
เติ้ลเจ็บท้องไหมเติ้ล
เขาสั่งสองกระดิ่งก่อนด้วย
เฮ้ยมัน เรียกลิงทำไมน่ะ มึงต้องรีบวิ่งเลยเติ้ลต้องรีบวิ่งลง
มาโมขึ้นมา
ไอ้ไม้ ไม้รอเลยเติ้ลเลยดิ
นี่แหละ นี่ไปเลย
เติ้ลไม่หรอก
ไปเต้นจุกเหรอหนู
เจ็บปวด
มันเจ็บยังไงลูก
ไม้พักก่อนนะ
ไม่ปวดเลยอ่ะ
พักก่อนรอเติ้ลก่อน
มันชอบ
มันปวดตอนไหนตอนขึ้นมาจากน้ำตกหรือตอนที่เดินขึ้นไปถึงข้างบน
ตอนถึงเลยอ่ะ
ตอนถึงแสดงว่าหนูกินข้าวเพิ่งอิ่มแล้วหนูก็เดินไง
นะโมสาม
หมอ
เฮ้ย
ให้มันรอข้างหลังนั้นแหละ
ปล่อยน้องเลยลูก ปล่อยน้องวิ่งลงไปเลย
รอก่อน
น้องมันเร็วอ่ะ ตัวเองเดินไม่ทันน้อง
ผมเนี่ยเดินไม่ทันใครเลย
ใครหนูเหรอ
เจ็บที่ปวดแก้ว บอสมบอสันแล้ว
เป็นเด็กที่ชอบระฆังมาก ตั้งแต่เกิดมา คล้องเคิงเจอตรงไหนไม่ได้เลยเคาะตลอดระฆังเจอตรงไหนไม่ได้สั่นตลอด
สั่นไม่ได้
เออ ต้องได้เคาะ ต้องได้สั่นกระดิ่งอ่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะเอาเข้าไปลูก
ไหน สั่นเนี่ย
เอาเข้าไปลูก เอาเข้าไป เอาเข้าไป โอ้ เดี๋ยวมันร่วงลูก ไป
อากาศโคตรดีเลย
อากาศดีแต่คนไม่ดี
เอาคนเป็นไร
คุ้มค่าบ่
จุก
คุ้มว่าท่านบาดนี้
เนี่ยเดินเนี่ยทางรถขึ้นนะ ของกล้องอันรถอ่ะ
ใส่ลิงไปใส่ละบางยามีลิงเกาะอยู่นี่
หาม มาแม่ มาเอาวิวพระใหญ่นี่
นั่งลิง
ไกลๆนั่งเห็นพระใหญ่พร้อมนั่งไปอยู่บน
นี่ไงป้ายกับวัดถ้ำเขาปางอ่ะเดินรูปอ่ะ
เร็วเลยเร็ว จะได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต
หนึ่งสองสาม โอเค
พระใหญ่งามๆไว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 
อันนี้นะคะ พาคุณพ่อกับคุณแม่มาเที่ยววัดถ้ำเขาปาง
ที่เรามาเที่ยวเนี่ย มันจะมีแม่จะอาลง
มาเอาพญานาค สวยนี่ หนาวัดไง
อ่ะไปค่ะ ไปถ่ายรูปค่ะ แม่ถ่ายรูปให้ไปเร็ว
ไปเติ้นด้วย
แต่เต้นไม่ไหวเลยแต่เต้นจุกร้ายเพิ่น
ญาติพี่น้อง ไปมาแล้ว
อันนี้นะคะ พาครอบครัวนะคะ มาเที่ยววัดถ้ำเขาปาง เดี๋ยวถ่ายรูปกัน หนึ่งสองสาม ไตเติ้ลเป็นยังไงบ้าง โฟโต้เป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อย
เมื่อย
จุก
จุก เป็นยังคือจุก
ต้องไปถ่ายมุมนู้นลงมา
เออ
ตรงทางอะนะ
อืม
โอ้ยาบาปนี่
รอทั้งรถเลยมึงอ่ะ
เราดื้อผิดปกติไหม
เออ
เราดื้อผิดปกติไหม
ขึ้นมากี่ครั้งแล้ว
ดื้อผิดปกติ เฮ้ยใช่เหรอ
นี่เติ้ลเขาบอกน้ำดื่มฟรี
แล้วมันลาย
จะแวะอันนั้นอีกไหมเนี่ย
เออ
รูปหนึ่ง
ใช่
แป๊บหนึ่งนี่มาถ่ายฝั่งนี้นี่ไม้สวยนี่ เนี่ยต้นเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ถนนแห่งหนึ่ง ในจังหวัด ลพบุรีนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไร
กันละประพฤกษ์
ต้นกระประพฤกษ์ซากุระเมืองไทย เสียงมอเตอร์ไซค์
มันย่อน
หนูกดโฟกัส มันจะสว่างมาก
อันไหน
นี่ไงจิ้มโฟกัส เนี่ยมันจะสว่าง กดโฟกัสหน้าจอมันจะสว่างแล้วมันก็จะสวยมาก
มันย่อนนะ
ย้อนตรงไหนเนี่ยฟิล์มมานี่เนี่ย
สวย
แมนถ่ายให้เนี่ย
ปักฟิล์ม
อ่ะเออตรงนี้แหละสวยมากต้นเนี้ยบอกเลย หนึ่งสอง
หันหน้ามาแม่
อืม
เนื้อโอ้ย
คนมันหล่ออะ หล่อดิเพล หล่อดิเพลเลย
หนาวดำ
ก็ตกก็ต้องกดโฟกัสค่ะตรงนี้ลูกนี่กดโฟกัสเออ
เครื่องอีเติ้ลมันบด
อ่ะกดเธอเดียวลูกกดครั้งเดียวโฟกัสหน้าจอแล้วก็หนูก็กดถ่ายเหมือนเดิม
คืออะไรสายพ่อดีวะ
กดให้มันขึ้นกรอบสีนี้ ภาพมันจะสว่างขึ้น เวลาโฟโต้ถ่ายรูปโฟโต้ต้องหาแสงที่มันสว่าง นี่เห็นไหมเนี่ย
ดูดิ
เอ๊ะ
มันไม่ได้
แกล้งน้องได้เนี่ยโทรศัพท์แม่ยังได้เลยเนี่ย
แต่อีเครื่องไอเติ้ลมันไม่ได้อ่ะ
อันนั้นเครื่องใคร
เครื่องไอเติ้ล
อ๋อเหรอ
เอาดิ
เครื่องไอเติ้ลมันแบบ
ถ่ายให้ไม้มันดิ
มันดำปี
ไม่ไปดิ
มายืนนี่เอาดิสักรูปไป จะได้กลับกันแล้วน่ะคนนั้นยืน
อันนี้ก็จะเป็นนางแบบของเรานะคะทุกคน <laughs> ไปค่ะ
เขารออยู่เนี่ยเสร็จยังไป
เสร็จแล้วไปเลยนะคะ
ไอ้โมไหม
นโมเอาไหมลูก ระยะทางก็ไม่รู้เท่าไหร่นะคะ จากตรงนี้ไปนู่น
ทางนี้ด้วยภาพนี้ก็สวย
แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็น ทางเข้าจากถนนใหญ่ เขาก็น่าจะปลูกหลายกิโลอยู่
ว่าจะ
เร็วๆจะกลับกันแล้วเนี่ย
นั่งตรงเดิมนั่งตรงเดิม เล่นดนตรีเอ้ย ดนตรีได้นะ
กลิ่นหอม
เออ อันนี้ก็จะเป็นระยะทาง น่าสิเขาน่าสิปลูกหลายโลอยู่เนาะเอาเนาะ
กูยังไม่ได้ย้อน
ไม่นี่หนูเก็บมา
เก็บมากก็บอกหายายเหรอฮะ
เขาซื้อปลูกเอง
ใจดำ
มันปลูกเอง
ให้ยายจอยไปเพาะไว้ปลูกที่ทงนะหลายๆต้นเลย เนาะอ้วนเนาะ
ไม่ได้ซื้ออ้วน
เอาบ่
บอกว่าหมู
อ่ะหมูหมูโอเค สวยไหมไม้
ไม่สวย
สีมันสวยเนาะ
ไม่สวย
เอาไม่สวยจริงๆหรอโฟโต้แม่ว่าสวยนะ
สวย
มองไกลๆมันสวยนะ
สวยสวยสวย
สวยสวยสวย
อ่าเสีย
วันนี้ไปเที่ยวไหนมาบ้างคะนโม
ไปเที่ยวน้ำตก ไปเที่ยววัด ไปเที่ยววัด แล้วก็ มาเที่ยวเนี่ย
ที่นี่คือ
ไม่รู้
ซากุระเมืองไทย
เออซากุระเมืองไทยอะครับ
ซากุระเมืองไทยครับ
ซากุระเมืองไทยครับ คออาบครับ คอเอ็ด
อ่ะแม่แอนจะปิดคลิปแล้ว
ปิดเลย
ปิดเลย <laughs> อ่ะเปิดคลิปก่อนนะคะทุกคนอ่ะสวัสดีแม่ล่ะ
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
ไว้เจอกันคลิปอื่นนะครับทุกคน
แล้วทำไงต่อ ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe
ให้
กับช่องแอนโก
บ๊ายบาย ปิดกล้องยัง